โอเคโอเคไ้น้องไปแล้วนะขอไปลนะได้เลยนะวก็ขอบคุณแฟนคบทุกคนเลยนะขอบคุณสายพิจาาขอบคุณนายกของโชว์นะครับทีทุกคนเลยก็วันนี้มาทำบูมด้วยกันนะครับผมก็ขอให้สนุกกับคอนเสิร์ต

I'm right,